ครับ สวัสดีครับ สำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ห้านะครับสำหรับนะฮะหน่วยที่ห้า นันทนาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ เป็นหนังสือเรียนของปวสเรานะครับ การเต้นรำและกิจกรรมเข้าจังหวะนะครับ ก็จะมีเพลงเข้ามาประกอบด้วยนิดหน่อยนะครับ เป็น อี พี ที่ห้าก็จะเป็นการเต้นรำนะฮะ ก็ขออนุญาตมีดนตรีเข้ามาคลอนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าการเต้นรำบัลเล่ต์เนี่ยเป็นการเต้นแบบใดนะฮะกอไก่แบบคลาสสิกขอไข่พื้นถิ่นขอควายร่วมสมัยงองูแบบลีลาศนะครับ อ่าการเต้นรำบัลเล่ต์เป็นการเต้นแบบใดตอบข้อไหนฮะ ติ๊กตอกติ๊กตอกนะฮะ โอเคทุกคนน่าจะตอบเหมือนกันนะฮะเป็นการเต้นแบบคลาสสิกนะครับก็หมายถึงว่าการเต้นรำที่เป็นมาตรฐานนะซึ่งถูกพัฒนานะครับขึ้นมาจากอดีตนะฮะจนกระทั่งเกิดรูปแบบที่ชัดเจนนะครับมีทฤษฎีและหลักการที่แน่ชัดนะครับ อ่านะครับมาดูข้อที่สองกันบ้างนะ อ่ะโอเคมาดูข้อที่สองนะครับการเต้นรำเกี่ยวข้าวเป็นการเต้นแบบใดกอไก่คลาสสิกขอไข่เอ้ยขอไข่พื้นถิ่น <laughs> เป็นลิ้นพันกันนะครับคอควายร่วมสมัยงองูแบบลีลาศครับมา
เอากุญแจไว้กับลูกหมี
อ่าโอเคนะครับการเต้นพื้นถิ่นเป็นการเต้นแบบใดนะฮะตอบ โอ้ขอโทษการเต้นรำเป็นการเต้นแบบใดเฉลยไปเลยเป็นการเต้นแบบพื้นถิ่นนะครับข้อขอไข่นะครับก็คือนะครับการเต้นรำพื้นถิ่นเนี่ยเป็นการเต้นรำที่เกิดนะฮะขึ้นในท้องถิ่นที่อยู่อาศัย อาศัยต่างๆของชาวบ้านในแถบทวีปต่างๆนะครับทั่วโลกนะครับ การเต้นรำเช่นนี้นะมีความโดดเด่นในด้านของวัฒนธรรมนะฮะซึ่งมีท่าท่วงท่าที่สอดคล้องกับความเอ่อความเป็นอยู่วิถีชีวิตนะครับชนคตินะครับความเชื่อความคิดการใช้ชีวิตของคนในพื้นถิ่นนั้นนะเช่นก็คือการเต้นรำเกี่ยวข้าวนะครับ อ่าต่อไป อ่ะโอเคนะครับข้อที่สามเบรกแดนนะฮะคือการเต้น ข้อใดก็ไก่นะฮะบีบอยขอไข่ฮิปฮอป ขอควายท็อปร็อกงองูป๊อปปิ้นนะครับ
Yeah, you know I'm still trying to get to your heart. All I want, all I want, all I want is you. Got me like me, love me like vanilla, cherry on top the ice. Moving like crazy, craving you lately. Dancing is all I want. I, I, I can make you mine. I, I,
อ่ะโอเคนะครับ ข้อที่สามนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ให้ฟังเพลงไปด้วยนิดหน่อย เบรกแดนซ์คือการเต้นของข้อใดนะฮะ ตอบนะฮะ B-boy ข้อกอไก่นะครับ
Cause I got you on my, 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 my mind. Babe, I want you to let me get you this whole life. And I will never gonna make you cry.
อ่ะโอเคนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ การเต้นที่ผสมระหว่างแจ๊สและฮิปฮอปคือข้อใด กอไก่ B-boy ขอไข่ popping คอควาย street jazz งองู street dance นะครับดนตรีมา
Wanna be by your side, 'cause I got you in my, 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 my mind.
อ่ะโอเคนะครับ ข้อ ข้อที่สี่นะครับ การเต้นที่ผสมระหว่างนะฮะแจ๊สและฮิปฮอปคือข้อใดนะครับ ตอบข้อคอควายฮะ street jazz นะครับอ่า
Tonight, all I need, all I want. 'Cause I feel that you care, there's a dance everywhere.
อ่ามาดูข้อที่ห้าครับ การเต้นที่ต้องใช้รองเท้ามีแผ่นเหล็กสองแผ่นที่ปลายเท้านะครับ และส้นเท้าสร้างจังหวะคือข้อใดกอไก่ pop dance ขอไข่ cover dance ขอควาย classical dance งองู tap dance มา
Follow if you dare. You got me like me, love me like vanilla, cherry on top the ice. Moving like crazy, craving you lately.
นะฮะการเต้นที่ต้องใช้รองเท้ามีแผ่นเหล็กนะครับ และส้นเท้าสร้างจังหวะ
Make you mine. I, I.
อ่านะครับข้อที่ห้านะครับตอบได้เลยนะครับ เชื่อว่าทุกคนตอบเหมือนกันหมดนะครับ มีแผ่นเหล็กและส้นเท้าสร้างจังหวะคือตอบงองูครับ tap dance นะครับ ต่อไปเป็นข้อที่หกนะครับ
Mine. 'Cause I got you in my, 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 my mind.
Babe, I want you to let me get you this tonight.
ข้อที่หกนะครับ จังหวะใดเป็นจังหวะประเภท standard ว้าว อันนี้ก็คือเดี๋ยวข้อนี้จะได้อธิบายว่าระหว่าง standard มีอะไรบ้างนะครับอ่าข้อที่หกนะครับ ข้อที่หกกอไก่แซมบ้าขอไข่แทงโก้คอควายลุมบ้างองูชาชาชามีคนเดินผ่าน มีคนเดินผ่านพอดีก็เลยต้องชาชาชา
And I will never gonna make you cry. You know I'm gonna be there by your side. 'Cause I got you in my, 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 my mind. 'Cause I got you in my, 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 my mind. 'Cause I got you in my, my, my.
อ่าโอเคนะครับ จังหวะใดเป็นจังหวะประเภท standard เดี๋ยวขออนุญาตหน่อยก่อนนะครับว่ามันมีสองอย่างนะครับ มี standard นะฮะโอ้ยตายแล้วโอเคโอเคเลือกที่สองแล้วมี standard นะครับกับกับอีกอันหนึ่งนะครับที่ที่ที่เรียกกันก็คือนะครับ ประเภทลาตินนะฮะอเมริกานะครับ ตัวหนังสือพอไหมเนี่ยรู้สึกตัวหนังสือจะใหญ่เลยเกินนะครับ มี standard standard กับลาตินนะครับ standard มีอะไรบ้างนะฮะ standard ก็จะมีแทงโก้อ่าแทงโก้วอตนะฮะ quick waltz foxtrot แล้วก็ quickstep นะครับ มี ห้า นะครับอ่ามี ห้า นะครับ standard มี ห้า ส่วนส่วนลาตินอเมริกันนะฮะลาตินอเมริกันนะครับลาตินนะครับมี หก นะครับ ก็จะมีแซมบ้านะครับลุมบ้าแมมโบชาชาชาไจแล้วก็ปาโซโดเบิลนะครับปาโซโดเบิลนะครับมี หก นะครับอ่ะคราวนี้ คราวนี้ข้อสอบว่าจังหวะใดเป็นจังหวะประเภท standard ข้อไหนครับอ่าขอไข่ครับแทงโก้ครับ โอเค ดนตรีมา
'Cause I got you in my, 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 my mind. 'Cause I got you in my, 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 my mind.
อ่ะโอเคนะครับ มาดูข้อที่เจ็ดครับ <coughs> โอ้ย <coughs> ไอก่อนล่วงหน้าเลยฮะ ข้อเจ็ดจังหวะใดเป็นการเต้นประเภทลาติน <coughs> อเมริกานะครับ หรืออเมริกันนะฮะก็ไก่ waltz ขอไข่ quick step ขอควาย foxtrot งองูใจนะครับ ข้อที่เจ็ดดนตรีมา
You are the one, yeah. You know I'm still trying to get to your heart. All I want, all I want, all I want is you. Got me like me, love me like vanilla, cherry on top The eyes, moving like crazy, craving you lately. Dancing is all I want. I, I, I'll make you mine. I, I.
อ่ะโอเคนะครับ ข้อที่ เจ็ด จังหวะใดเป็นประเภทการเต้นประเภทลาตินอเมริกานะครับ อ่ะลาตินก็จะมีหกกว่าลาตินจะมีหกนะครับ มีหกนะครับ อ่ะอันที่เป็นลาตินก็จะเป็นตอบข้ององูนะใจนะครับจอยส่วน what นะ what เนี่ยโอ้ตายแล้ว what quick step foxtrot เนี่ยเป็นอ่าประเภท standard นะครับอ่าส่วนคำตอบข้อนี้ต้องตอบข้ององูนะครับ เป็นประเภทลาตินอเมริกันนะครับ เป็นอเมริกานะครับ
Cause I got you in my
ต่อไปข้อที่แปด
mind.
ถูกตายแล้ว
Babe, I want you to let me get you this light.
ข้อที่แปดครับ กิจกรรมเข้าจังหวะมีประโยชน์คือข้อใด กิจกรรมเข้าจังหวะมีประโยชน์คือข้อใดก็ไก่ร่างกายแข็งแรงขอไข่สามารถปรับตัวเข้ากับบุคคลอื่นได้ งอเอ่ยคอควายเกิดอารมณ์สนุกสนาน งองูถูกทุกข้อไปครับ
Never gonna make you cry. No, I'm gonna be there by your side. 'Cause I got you in my, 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 my mind.
อ่ะข้อนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ข้อที่แปดตอบงองูโอ้ยเอาปากกาปากกาลืมเลือกปากกานะครับ งองูครับถูกทุกข้อ ข้อที่เก้าครับโครงสร้างของกิจกรรมเข้าจังหวะคือข้อใด การเต้นกอไก่ฮะการเต้นอ่าเต้นรำพื้นบ้านขอไข่เต้นรำแบบจัตุรัสขอควายเต้นรำร่วมสมัยงองูถูกทุกข้อดนตรีมาครับ
Tonight, all I need, all I want. 'Cause I feel that you care as you dance everywhere. Come and follow if you dare. You got me like me.
อ่ะโอเคนะครับ โครงสร้างของกิจกรรมเข้าจังหวะนะฮะก็ไก่เต้นรำพื้นบ้าน เต้นรำแบบจัตุรัส เต้นรำร่วมสมัย งองูถูกทุกข้อข้อนี้นะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ ถูกทุกข้อก็จะมีนะครับ การเต้นรำพื้นบ้าน การเต้นรำแบบจัตุรัส การเต้นรำร่วมสมัย และอันสุดท้ายคือการเต้นอ่าการลีลาศนะครับ
Love like vanilla, cherry on top the ice. Moving like crazy, Craving you lately, dancing is all I want. I, I
ข้อสิบครับการสอนเด็กในกิจกรรมเข้าจังหวะจำแนกเป็นกี่ประเภท การสอนกิจกรรมการสอนเด็กในกิจกรรมเข้าจังหวะจำแนกเป็นกี่ประเภทกอไก่ห้าประเภทขอไข่หกประเภทคอควายเจ็ดประเภทงองูแปดประเภทครับมา
Make you mine.
ว่าไงฮะข้อที่สิบนะครับโอ้อันนี้ขออนุญาตให้นักเรียนคิดนิดนึงนะฮะข้อนี้ยอมรับว่ายากนะครับ อ่ะข้อที่สิบนะครับการสอนเด็กนะฮะในกิจกรรมเข้าจังหวะจำแนกเป็นกี่ประเภทนะครับ ตอบเลยนะครับตอบเลยนะครับตอบข้อขอไข่นะครับมีหกประเภทนะครับ
Zile, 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 zile eu alerg iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban.
อ่ะโอเคนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับนักศึกษาปวสนะครับทั้งหนึ่งและสองนะครับก็และก็นักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนของคุณครูนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ อ่าเกิดข้อขาดตกบกพร่องอะไรก็ขอน้อมรับทุกคำติชมนะครับก็ฝากด้วยนะครับเป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับเป็นบทเรียนของเรานะครับการเต้นรำและกิจกรรมเข้าจังหวะสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนมากนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ